เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านทีบัคช็อปบริการเติมเกมแบบคุ้มจัด จัดกันมาให้ถึง rate สิบสี่ กันเลยทีเดียวเชียว ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และ map ยอดฮิตต่างๆ อีกเพียบ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินเพจเนี่ยเป็นผู้หญิงซะด้วย อย่าลืมที่จะไปจีบเฮ้ยอย่าลืมที่จะไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
โอเคครับผมนะก็กลับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฮะ Sharky แล้วในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Adventure นะครับนะ ก็ ติดเกมนี้มากๆเออเดี๋ยวใครรอ King Legacy ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอโทษจริงๆที่ไม่ได้เล่น King เลย ไม่ได้ล่าเลยค่าหัวตอนนี้ก็แค่หกล้านสาม โอเคครับ แล้วในวันนี้ผมก็จะมา Evo Edward Newgate นะครับ นี่เป็นตัวหนวดขาวเลเวลหกสิบแล้วนะครับ ของก็ เตรียมมาครบเรียบร้อยแล้วล่ะนะ ของที่มันต้องใช้ Evo นั่นก็เป็นผลปีศาจนะครับ นี่อันนี้เลย คราฟไปเลยอ่า โอเคครับ มา เอ่อ damage ธรรมดาตอนยังไม่ awake เนี่ยห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเวลหกสิบ เจ็ดจุดแปด วิ cooldown การโจมตีระยะ ระยะ สิบสี่จุดแปด เพราะว่าผมมี passive sniper นะอ่ะมันเลยระยะไกลหน่อย โอเค อีโว เลย บวก สามสิบ damage attack นะครับ แล้วก็เพิ่มอ่า skill กดมานะครับ เป็นอ่าคลื่นนั่นแหละ โอเค จัดไปเลย <laughs> oh my god อ่า รอมาตั้งแต่อัปเดตเปิด กูเพิ่งได้ awake เอ้ยเพิ่งได้ evo โอเคครับ เดี๋ยวมาดู damage หน่อยตอนแรกมันเท่าไหร่ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบหรอ ห้าร้อยหกสิบใช่ปะมาเป็นแปดร้อยนะครับนะ แล้วก็ลดระยะโจมตีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มระยะมาตั้ง ศูนย์จุดเก้า โอ้โห เจ๋งแจ๋ว โอเคครับ ตัวละครที่จะเอาไปด้วยแล้วก็ต้องเป็น อ่า เอ็ดเวิร์ด นิวเกต จะเอาตัวนี้นะครับ พาพาไปให้ถึงแบบ อ่า เจ็ดสิบ wave ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เวลแค่ สี่สิบเก้า เองเฮ้ย อีกเวลเดียวผมก็จะปลดล็อกช่องอันนี้ได้แล้ว เออ ช่องตัวละครที่หก แต่ว่าเวลแม่งขึ้นยาก แค่นี้ก็ขึ้นยากแล้ว โอเค ตัวต่อไปครับก็ต้องเป็นโบลี่ครับนะ อ่า เออร์วิน บู เออบลูมา โอเค ลุยกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ย ผมจะลงมารินฟอร์ดถึง เจ็ดสิบ wave หรือเปล่าแบบโซโล่ไป เริ่มกันเลย เอ่อ โอเค แรกๆก็ไม่มีอะไรมากครับนะ ก็แค่ วางแล้วก็อัพไปเรื่อยๆ อืม วางเออร์วินไปสองตัวเลย อ่า ช่วงนี้นี่ก็อัพบลูมาไปก่อนนะครับ อัพบลูมาให้ตันตอน wave ที่หกหรือ wave ที่เจ็ดนี่แหละ wave ที่เจ็ดดิ อัพไป วางหนวดขาวตรงนี้ครับ นี่ อาคาอินุ อาคาอินุออกมาแล้วสามตัวว่ะทุกคน ลงมาแค่ยี่สิบสี่ wave เองนะครับ ผมเจออาคาอินุไปแล้วสามตัว โอ้โห ถือว่าดวงดีมากๆ อาคาอินุเนี่ยก็จะ drop อ่า เขาเรียกว่าแคปซูลนะครับ เอาไว้เปิดหาพวกของพวกตัวละคร Secret เอส เอส มัตอาคีนั่นแหละ อืม แล้วก็ได้ของอื่นๆนะครับ นะ อาคาอินุมาบ่อยจัดๆเลย โคตรชอบเลยอย่างเงี้ย มาบ่อยๆนะลูก กูจะได้แบบแคปซูลเยอะๆ thank you อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มอัพหนวดขาวใกล้ตันแล้วนะครับ มาดาระก็วางไว้อย่างนี้นะครับนะ อ่า นี่ ตายไปแล้วอาคาอินุ กดคลื่นต่อ นี่ เออ ถ้ากดคลื่นสามอันพร้อมกันนี่ ไอ้พวกมอนมันจะไปถอยมาติดนี่เลยเหรอวะ เฮ้ย เออ ก็ เฮ้ย ก็โอเคละ เออ เกมเขาทำมาดีแล้ว เฮ้ย อาคายดูมึงมาอีกแล้วเออ เฮ้ย ตัวที่สี่แล้วนะเว้ย โอ้โห เป็นครั้งแรกที่เห็นมันมาเยอะขนาดนี้ สุดยอด thank you หลายๆ ดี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  ชอบเลยชอบเลย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดอันนี้ดีกว่า เออ เพราะตอนนี้ตอนนี้มียี่สิบกว่าอัน ยี่สิบกว่าอันกูจะได้เอสป่าวะ น่าจะได้แหละ มันออกไม่ยากหรอกมั้ง ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเก็บให้ครบสักห้าสิบก่อนดีกว่า โอเคครับ ก็อันนี้ไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับ ก็ขออัพตัวไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ เวฟ เวฟที่ห้าสิบแล้วครับ บอสอะไรจะออกมาแล้วเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะ อ่า เขาเรียกว่าพลเรือโทไอ้ร่าง ไอ้ร่างพระเขาเรียกว่าอะไรวะ เซนโงคุอ่ะ จำชื่อไม่ได้เว้ย โอเค ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับนะ นี่ไง มาแล้ว อันนี้นี่มันมีสองร่างนะครับ เวลาร่างนี้ตายปุ๊บ อ๋อ อันนั้น อันนั้นมันจะออกมาร่าง ร่างอะไรวะ ร่างพระแหละ เออ เอ้ย เอาว่ะ แปลงร่างแล้วว่ะ เยดู มันมาแล้ว เดี๋ยวเบิกเจอ มาดาระเผามันลูกพ่อ เอามันดิ โอ้โห มันจะตายปะวะเนี่ย สี่แสนเลือด เชื่ออย่างเยอะเลย เลือดเยอะจัด โอ้ยเชื่อบัฟผิดแล้วกู ชิบหายบัฟผิด กดเร็วไปหน่อย เฮ้ย โอเค อ่า น่าจะตายครับ เลือดเหลือแสนเดียวแล้ว เดี๋ยวโบลี่จัดการให้ โอ้โห ขนาดเวฟที่ห้าสิบ ยังง่ายขนาดนี้ เวฟที่หกสิบผมว่าชิวๆว่ะ เวฟที่หกสิบบอสน่าจะเลือดประมาณ แปดแสน เก้าแสน นะครับ เอาจริงๆนะ แม่ง นึกว่ามันจะง่ายเว้ย โอ้โห มอนแม่งเดินมาถึงนี่แหละ มันก็ไม่ง่ายนี่ว่า แม่งเอ้ย ดูถูกมันเกินไปแล้วเนี่ย น่าจะถึงหกสิบ wave อยู่นะครับนะ แต่ว่าเจ็ดสิบ wave อ่าไม่น่าได้ น่าจะ หกสิบเก้าอะ เออหกสิบเก้าถึงหรือเปล่า <laughs> ถึงหรือเปล่าวะ ลงคนเดียวมาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับ ถึง wave หกสิบครับ ทำลายสถิติตัวเองได้ ตอนนั้นลงได้แค่ห้าสิบเก้าครับผมนะ มีหนวดขาวเข้ามาช่วยเลยแบบถึงหกสิบ หนวดขาวนี่เป็นตัวที่ดีมาก ทำให้มอนเดินเอ้ยขยับถอยหลัง บอสอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เป็นบอสตัวนี้อยู่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้นี่เกาะหนา เกาะมันหนาโคตร ต้องคอย buff ให้หนวดขาวเรื่อยๆครับ ขายเออร์วินแล้วก็ buff ใหม่ ไอ้พวกนี้เลือดเหลือ เอ่อ ไม่แสนสองแสน มีคลื่นอีกไหม กดคลื่นไปครับ buff โอ้โห แม่ง คูม้ามันเดินมานี่แล้วว่ะ ไม่ไหวแน่เลยว่ะทุกคน อ่า ได้แค่นี้เลยครับ ผมว่าบอสตัวนี้น่าจะเข้าฐานครับ โอเค ที่เหลือก็แค่ยื้อครับ ยื้อว่ามันจะถึงเวฟที่เท่าไหร่ โอ้โห เรือมาถึงนี่เหรอวะเนี่ย แม่ง ดีนะโบลี่ผมตีถึง แต่ถ้าเรือ แต่ถ้ามันเดินเกินนี้ไปก็เรียบร้อยนะครับ น่าจะจบแล้ว อ๋อ เหลือบอส โอเค ไม่น่ารอด โอ้ยครับ หกสิบเวฟกว่าๆ โซโล่ก็ถือว่าโอเคนะ ทำลายสถิติเก่าได้ด้วยอ่ะ เออ หกสิบสาม wave แบบโซโล่ โอเค ทำดีแล้ว ทำดีสุดเลยครับ เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยพาปู่หนวดขาวมาได้แค่นี้ หกสิบสาม wave ครับ ใช้เวลาลงไป ห้าสิบสอง นาที โอ้โห เกือบชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god นะ อุ้ย ได้มาแปด ผลปีศาจ โอ้ โอเค ได้เยอะอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะ พาปู่หนวดขาวไปถึงแค่ หกสิบสาม wave ครับผม เออ คือแบบโซโล่
โอเคครับ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ